สำหรับโจทย์ข้อ หก นะคะ ในกระบวนการอัดประจุเข้าไปในตัวเก็บประจุนั้นนะคะ แหล่งกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า E จะต้องทำงานด้วยอัตราเท่าไรนะคะ นี่ก็คือคำถาม โอเค อ่า ข้อที่ หก นะคะ วิธีการคิดนะคะ อัด อ่า เรื่องของการอัดประจุนั้นนะคะ งานที่ต้องทำหรือ เดลต้า W เนี่ยนะคะ ก็จะหาจาก งานที่ต้องทำในการย้ายประจุผ่าน ตัวต้านทานตรงนี้ ผ่านตัวต้านทาน R ใหญ่ ก็จะมีสูตรว่า เดลต้า Q คูณกับ V คร่อม R นะคะ บวกกับ งานที่ใช้ในการอัดประจุ เดลต้า Q คูณกับ V C นะคะ ก็คือ งานที่ทำในการอัดประจุ เดลต้า Q ผ่านความต่างศักย์ วี ซี นั่นเอง อัตราการทำงาน อัตรา การทำงาน หรือ เดลต้า W ส่วนเดลต้า T เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า Q ส่วนเดลต้า T คูณกับ V คร่อม R บวกกับ เดลต้า Q ส่วนเดลต้า T คูณกับ V คร่อมตัวเก็บประจุ C นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเดลต้า Q ส่วนเดลต้า T ก็คือกระแสไฟฟ้านั่นเอง I คูณกับ ความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานก็คือ I คูณ R บวก เดลต้า Q ส่วนเดลต้า T ก็คือกระแส I ความต่างศักย์คร่อมตัวเก็บประจุก็จะหาได้จาก Q ส่วน C Q ส่วน C ดังนั้นอัตราการทำงานเดลต้า W ส่วนเดลต้า T ก็จะมีค่าเท่ากับ I กำลังสอง R บวกกับ I Q ส่วน C อันนี้ก็คือคำตอบแล้วนะคะ ดูจากตัวเลือกนะคะที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็จะ ตรงกับข้อคอควายนั่นเอง ตรงกับข้อคอควาย หรืออ่าหรือนะคะ เราอาจจะมองว่า อ่าหรือ เราอาจจะมองว่า อัตราการทำงาน อัตราการทำงาน ก็คือตัวกำลังนั่นแหละกำลัง P อ่า P ใหญ่ เดลต้า W ส่วนเดลต้า T ก็จะมีค่าเท่ากับ กำลังไฟฟ้าที่สูญเสียในตัวต้านทาน R ใหญ่ บวกกับกำลังไฟฟ้าที่สูญเสียให้กับตัวเก็บประจุนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ I คูณกับ V คล่อม R บวก I คูณกับ V คล่อมตัวเก็บประจุ หรือ I คูณกับ ไอ อาร์ บวก I คูณกับ Q ส่วน C เท่ากับ I กำลังสอง R บวก I Q ส่วน C ซึ่งก็จะมีคำตอบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีคำตอบเหมือนกัน เราก็ตอบตัวเลือกข้อคอควายนั่นเอง ก็จบไปนะคะสำหรับโจทย์ปัญหาข้อที่หก สามคะแนนนะคะ